ทะลักออกมาแล้วเรียบร้อย เห็นไหมนี่น้ำมันคอมขึ้นมาเต็มแล้ววันนี้มาอยู่กับนี่เจ้า Jazz GE เหมือนเดิมครับตัวนี้เป็น Jazz ปี 2008 นะครับวันนี้จะมาเติมน้ำยาคอมเพรสเซอร์แอร์นะตัวนี้ มีอาการคอมเพรสเซอร์ดัง นะโดยผมจะใช้น้ำยาตัวนี้ นี่ 134A เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขนาด200 cc เดี๋ยวผมจะเติมไปทีละนิดก่อนทีละ25นะครับถึง50นะครับโดยเติมผ่านเจ้าสายตัวนี้ครับ เติมผ่านสายตัวนี้ เดี๋ยวจะกรอกเข้าไปในสายกันแบบนี้นะครับแล้วก็เติมผ่านสาย ตรงนี้นะครับ เติมตรงนี้เพื่อเข้าฝั่งโลให้มันดูดเข้าไปนะครับ โดยใช้น้ำยา ตัวนี้ดัน ให้มันเข้าไปในระบบนะ 134A ตัวนี้3กิโลนะครับตัวนี้ใหม่ๆซิงๆกันเลย ตอนนี้เนี่ยฝั่งโลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ80เกือบ90ครับประมาณ87นะครับเฮ้ยฝั่งโลครับอยู่ที่ประมาณ87ถึง90นะครับฝั่งไฮอยู่ที่ ประมาณเกือบจะ90ครับ ไปดูการทำงานตอนเราสตาร์ทเครื่องและเปิดแอร์กันนะ เราจะเปิดแอร์นะ เห็นไหมลงมาแล้วครับแรงดัน ตอนนี้ลงมาเหลือประมาณเกือบ ประมาณ30นิดๆครับแล้วฝั่ง ไฮเนี่ยขึ้นไปเป็น100ประมาณ160นะครับตอนนี้ ตัดไปแล้วพอตัดปุ๊บเด้งขึ้นไปแบบนี้ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะ เติมน้ำมันคอมนะครับผ่านสายหลักคือตัวกลางตัวนี้ นะ ตอนใส่ผมจะบีบใส่เข้าไปแบบนี้นะครับเมื่อกี้ลืมกดอัดนะครับไม่เป็นไร ตอนนี้ทะลุออกมาอีกฝั่งหนึ่งเรียบร้อยสังเกตดูจากมือตรงนี้ครับเห็นไหมน้ำมันคอมทะลักออกมาเรียบร้อย เดี๋ยวขอเติมอีกนิดนึงสิ ใส่ไปอีกนิดนึง ทะลักออกมาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใส่ไปแค่นี้ น้ำมันมันลงไปขนาดไหนนะครับในกล้องมันอาจจะไม่เห็นนะ ตัวนี้มันลงไปประมาณ ครึ่งของครึ่งของตรงนี้ครับ ทั้งหมดนี้200นะครับ200ครึ่งหนึ่งคือ50เฮ้ย100ตรงนี้คือ50เข้าไปประมาณ ตอนนี้เข้าไปประมาณ25นะผมจะเติมไปแค่นี้ก่อน จากน้ำยาตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับนี่มันจะเต็มสายพอดีครับ จะเต็มสายพอดีตรงนี้อาจจะเข้าไปประมาณ25นะครับมาเดี๋ยวเรามาเติมเข้าถังกันเลย นะ มาเติมเข้าตัวถังน้ำยากันเลยครับ โดยจะใส่ฝั่งที่มีสอนเข้าไป น้ำยาใหม่ๆกันเลย ยังไม่ได้แกะกล่องเลย เสร็จแล้วปลายสายอีกด้านครับมาต่อ ตรงเกจน้ำยาได้เลย แล้วก็ทำการเปิด น้ำยาที่ถังครับ อุ้ย ตอนนี้ที่ตาแมวนะครับมาดูใกล้ๆหน่อย ที่ตาแมวนะครับเห็นไหมนี่ มีน้ำมันคอมเข้ามาแล้วนะครับนี่เห็นหรือเปล่านี่ มีน้ำมันคอมเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไล่อากาศนิดหน่อย ไล่อากาศมันมีน้ำมันออกมาแล้วนะครับแสดงว่า น้ำมันคอมเราเต็มเอียดเลย นะครับ อาจจะมีอากาศนิดหน่อยด้านในนะ กระเด็นนิดหน่อย โอ้โห โอเค ปิดไว้ก่อน จากนั้นเดี๋ยวผมก็จะทำการสตาร์ทเครื่องรถนะครับแล้วก็ ตอนนี้ที่วาล์วที่ถังเปิดเรียบร้อยนะครับสังเกตจากสายสีเหลืองขึ้นมาตรงนี้ น้ำมันคอมมารอตรงนี้แล้วนะครับนี่ แล้วเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องแล้วเปิดฝั่ง low เพื่อให้มันดูดเข้าไปนั่นเองหัว copper ตัวนี้ ตอนนี้เปิดอยู่ ครับไปสตาร์ทรถแป๊บหนึ่ง มาสตาร์ทรถเปิดแอร์ให้สุด ตอนนี้สตาร์ทรถเปิดแอร์เรียบร้อยครับ มาดูที่ตัวเกจน้ำยาเดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บ ผมจะค่อยๆปล่อยตัวนี้เข้าไปนะครับตอนนี้คอมแอร์ทำงานแล้วเรียบร้อย คอมแอร์ทำงานแล้วนะ ค่อยๆปล่อยไป สังเกตจากเข็มครับ ฝั่งนี้ปิดนะครับ ดูตาแมวตรงนี้ครับน่าจะหมดแล้วแหละเห็นไหม ในกล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่า ดูตรงนี้ครับ นี่แล้วผมปล่อยตรงนี้ เข้าไปแล้วเหลือแต่น้ำยาแล้วโอเค เดี๋ยวเราจะมาใส่กันอีกทีนึงครับ มาสังเกตที่ตัวคอมเพรสเซอร์ครับ ถือว่ายังดังอยู่นะตรงนี้ ถือว่าคอมเพรสเซอร์ยังดังอยู่ ไปดูความเย็นในรถ ตอนนี้มาแล้ว28องศา ระดับน้ำยา นี่ครับในกล้องเห็นไหม40 40กับ100ประมาณ170 180ครับ โอเคเดี๋ยวจะลองเติมไปอีกนิดนึงครับ ถือว่าคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ยังดังอยู่ครับก็ปิดน้ำยาไป ปิดที่ถัง เดี๋ยวเราปิดวาล์วตรงนี้ ครับ ปิดวาล์วให้เรียบร้อย ปิดตัวนี้ก่อน ปิดวาล์วเรียบร้อย เราจะค่อยๆมาคลายตัวนี้ครับ เสียงลมเริ่มออกปิดวาล์วถัง โอเค หมดแล้วยังมีอยู่ โอเคหมด น้ำมันด้านในหมดเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอน ซ้ำขั้นตอนเดิมนะฮะใส่ไปอีกนิดนึง โดยใส่ไปแบบเดิมครับ นี่นะใส่ในรูตรงนี้ ครับ ใส่ไปอีก เป็น50นะครับเมื่อกี้ใส่ไป25ทั้งหมดที่ใส่ไปนะครับก็50มิลลิลิตรแล้ว ใส่สายเข้าไป บิดให้แน่น เช็ดหน่อย ลื่นและเหนียวมากจริงๆนะน้ำมันคอม ใส่เข้าไป ที่ตัวเกจ ขันให้แน่น เปิดวาล์วที่ถังน้ำยานะครับเดี๋ยวมาดูตาแมวตรงนี้นะครับนี่ มาดูตาแมวตรงนี้ เห็นหรือเปล่าปั๊บ เห็นไหมนี่น้ำมันคอมขึ้นมาเต็มแล้ว มันอาจจะมีฟองอากาศนิดหน่อยครับเพราะว่าตัวนี้มันเลี่ยงไม่ได้แล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทรถกัน ขอปล่อยตรงนี้ออกอีกทีสิ ให้มันไม่มีอากาศนะครับ น้ำมันมันจะทะลักออกมาด้วย เห็นไหม โอเคแค่นี้พอ สตาร์ทรถเปิดแอร์ แล้วเราก็เปิดแอร์เร่งอุณหภูมิให้สุดเลย หัว copper นะครับ บิดลงไป ตอนนี้แรงดันมาแล้วอยู่ที่ประมาณ40นะครับอาจจะเปิดตัวนี้ ตอนนี้แอร์ยังทำงานอยู่นะฮะค่อยๆเปิดดูที่ ตาแมวตรงนี้ครับ ไม่รู้ในกล้องมันเห็นหรือเปล่า ดูที่ตาแมวผมจะค่อยๆเปิดน้ำยา น้ำมันคอมเข้าไป เห็นไหมเข้าไปแล้ว ปิด โอ้โห40กว่าแล้วครับคุณผู้ชม โอเคจะเอาแค่นี้ครับ ตอนนี้มันอยู่ที่40นะครับ40กว่าๆด้วยซ้ำ นะครับน่าจะพอแค่นี้แหละครับ ไปดูที่คอมแอร์ครับ ฟังเสียงที่คอมแอร์ อ่ะถือว่าเงียบไประดับหนึ่งครับ ดูที่ด้านในอุณหภูมิครับ 24 องศา ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเติมน้ำมันคอมแอร์นะครับ เกจอาจจะขึ้นสูงไปนิดนึงสำหรับด้านฝั่ง low ประมาณนี้นะฮะ